สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจสามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีมีความสุขกันค่ะ วันนี้ตามีปีโป้ปั่นแต่ว่าตาอัดคลิปนี้ก็คือละลายเกือบหมดแล้วนะคะ เพราะว่าตอนก่อนหน้านี้ไปอัดคลิปพริกมา เมื่อคืนตื่นตีสาม ฝันลึกมาก ฝันว่าโดนหมากัดหมาอะไร <coughs> ขออภัย เช่น หมาตัวแรกนะ ก็คือวนเวียนอยู่ฝั่งขวาขาเนี่ยแหละ ตัวเล็กๆ ก็จะกัดเงียบๆๆๆ แต่ก็เดินไปเดินมา แล้วก็อ่ะผ่านไป หมาอีกตัวนึงก็กัดเหมือนกัน รอตไวเลอร์อะไรเงี้ยทุกคน ตามี trigger ก็คือตากลัวหมามากนะคะ ตอนเด็กๆที่อยู่บ้านย่า หมามันชอบวิ่งไล่ กลัวมาก ไอหมาตรงบ้านหัวโค้งอะ ที่ต่างจังหวัดนะ ราชบุรีอะ ขออภัย อาหย่อย เพื่อเพิ่มความดีดนะคะ คราวนี้เมื่อคืนตื่นตีสามมา แล้วก็ได้หัวข้อมาแบบ ต้องลุกขึ้นมาจดกันเลยอะ เพราะว่ามีช่องนี้ ช่อง Smiling Love ช่อง Message ทั้ง3ช่องเลย แล้วก็ได้คำหัวข้อนี้มาด้วย ก็คือคำทำนายนี้แม่นสุด ถามว่า เปลี่ยนได้ไหมอะ มันดูแบบยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็บอกว่าเปลี่ยนได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ตลอดแหละ ขออนุญาตนะคะ มาดูกันว่าคำทำนายนี้แม่นสุดคืออะไร ก็รักทุกคนเสมอนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ที่ support ตาอยู่เสมอ ทุกๆช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ทุกๆคนอยู่กับตามาเสมอ แล้วก็ขอบคุณมากจริงๆที่ยังอยู่กันตรงนี้ ขอบคุณที่ยังฟังตาอยู่ตรงนี้ จนถึงวันนี้จริงๆรักนะคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันได้เลยนะคะ จะพูดหรือยัง มาเริ่มเมาท์มอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ โอเค เช็คพลังงานกันก่อน พลังงานปัจจุบันของคน Random นี้ค่ะสำหรับนี้ โอ้โห consciousness จิตสำนึก อันนี้พูดจิตสำนึกหรือว่าสติ แต่ก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่กระจายตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นจุดๆคนเห็นไหม โอเค ก็คือ ไม่ได้อยู่ในกรอบนี้ ความคิดมันฟุ้งไปหมด ไม่มีสติ ตาก็ไม่มีสติมาก่อน ยังไม่ตื่นยังอยู่ใน แมทริก อะไรนั่นแหละอยู่ ตอนนี้คุณตื่นรู้แล้วแล้วก็ คุณรู้จักคำว่าจิต เหนือสำนึกจิตสำนึกจิตใต้สำนึกเรียบร้อยแล้ว นะคะ แล้วก็ ไม่ได้ไหลไปตามสังคมแล้ว แบบ 100% แต่ก็ยังมีบ้าง ไม่ได้เสพสื่อที่ไม่ดีแล้ว แต่ก็มีบ้างแหละมันขึ้นมาหน้าฟีด มันก็เห็นบ้างแต่คุณไม่ได้แบบ เฮ้ยเหมือนตาใช่ไหม โดยเฉพาะข่าว K-pop ใช่ไหมตาชอบ K-pop นะคะ เฮ้ย ทำไมคนนี้ ถึงอย่างนี้แล้วก็ไปลงลึก ไปสืบโดยเฉพาะ Twitter ใช่ไหม เวลาจะรู้อะไรเนี่ยมันก็จะมี Twitter กับ Facebook แต่จะชอบเล่น Twitter ถ้าเป็นเรื่องของ K-pop เนี่ยก็จะไปลงลึกตรงนั้นแบบแล้วเสียเวลาไปกับสิ่งนี้แบบ นานมากนะคะแต่ปัจจุบันก็ไม่แล้วเช็คเช่นเดียวกัน พลังงานของคน Random นี้คือคนที่มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวรู้ตัวทั่วพร้อมนั่นเองนะคะคราวนี้ ขอดู ไพ่ทาโร่ ขอดู3ใบพลังงานของคุณหน่อย โอ้โห ฉันเป็นลูกรักจักรวาล คำนี้ตะโกนออกมาเลยอะ ผู้ถูกเลือกแต่พูดนะบางคนที่มาดู Random นี้ ผู้ถูกเลือกไม่ได้ออกแบบให้เดินทางเหมือนใคร คุณไม่ได้มาเพื่อเป็นเวอร์ชั่นที่2ของคนอื่น แต่คุณมาเพื่อเป็นเวอร์ชั่นที่ลึกที่สุด แข็งแกร่งที่สุด และทรงพลังที่สุดของตัวเอง ขออนุญาตขำตัวเองนั่นแหละ inner มาเต็ม อันนี้คือคุณเลยอะ ชอบมาก อีกรอบนะ ผู้ถูกเลือกไม่ได้ออกแบบให้เดินทางเหมือนใคร คุณไม่ได้มาเพื่อเป็นเวอร์ชันที่2ของคนอื่น แต่คุณมาเพื่อเป็นเวอร์ชันที่ลึกที่สุด แข็งแกร่งที่สุด และทรงพลังที่สุด ของตัวเอง ทรงพลังไม่ใช่ 10 ไม้เท้าอะ 1010 Angel Number วันนี้ The Emperor ด้วยจ้ะ สุด แล้วก็9ถ้วย 9ถ้วย 9เหรียญนะ 99 10 99 1010 สุดยอดเลย คือคนที่รักตัวเอง จ่ายเวลาให้กับตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง มีวินัยด้วย แล้วก็ทรงพลังจริงๆ นี่ Emperor เนี่ย ทรงพลัง นะคะ พลังงานดีมาก มาดูกันเลยค่ะ หลังจากเช็คคำทำนาย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คำทำนายนี้แม่นสุดเนี่ย เขาอยากบอกว่าอะไร ใช้ไพ่ทาโร่ไปเลยค่ะ The Lovers 1ดาบ อัศวินดาบ อัศวินเหรียญ คิงดาบ 9เหรียญ ใต้สำรับ ไพ่บุคคลขึ้นมาเนี่ย โดยเฉพาะคนที่เป็นนักอ่านไพ่ใหม่ๆ ก็จะบอกว่า คุณตาคะ ลูกศิษย์ ไพ่บุคคลขึ้นมาต้องทำนายยังไงคะ นะคะ ตาจะบอกว่า ตัวตนของคุณคือ The Lovers นะคะ รักคนอื่นมาตลอด รักตัวเองน้อยที่สุด หรือไม่เคยเข้าใจคำว่ารักตัวเองมาก่อน ให้คนอื่นตลอด ให้ตัวเองน้อย มีเค้กก้อนหนึ่งนะให้คนอื่นไปละ 9 ส่วน เหลือส่วนให้คุณกินส่วนเดียว บางคนไม่เหลือด้วย กินไอ้ตัวที่ คุณเคยเห็น พลาสติกที่มันพัน รอบ ไหมเหมือนแยมโรอะ แล้วเราต้องดึงมันออกมา คุณอาจจะกินแค่ส่วนนั้นอะ มาก่อนนะ แต่ว่า ตอนนี้อ่ะ คุณได้ผ่านช่วงเวลาเยอะแยะมากมาย ไทม์ไลน์ที่คุณได้เจอประสบการณ์มากมายที่คุณได้ผ่านมันมา แล้วคุณก็ มองเห็นกระจกสะท้อน หรือมองเห็นบางสิ่งบางอย่างในตัวของคุณที่มันผุดขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เข้าใจเข้าถึงคำว่ารักตัวเองได้เป็น เวลาที่เราจะรักคนอื่น ตาเคยเจอคนที่แบบทำงานเพื่อสังคมอะนะ แต่ว่าตัวเองยังเติมตัวเองไม่เต็มอะ ค่อนข้างเยอะ คราวนี้เนี่ย มันดีค่ะ การทำเพื่อคนอื่นมันดีนะ แต่ว่าถ้าเรายังเติมตัวเองได้ไม่เต็มเนี่ย เราจะโดน energy vampire ดูดออกไป เสมอ เพราะเราพร่อง หมายความว่า พลังงานเราจะถูกดูดออกเมื่อเรา ไม่มีความแข็งแกร่งทางจิต แต่คน Random นี้ คุณเต็มไปด้วยความรัก คุณใช้ความรักนำทาง หรือว่า ใช้ความรักที่มีต่อตัวเอง ใช้ความรักที่มีต่อคนที่คุณรัก ขับเคลื่อนตัวของคุณไปข้างหน้า จะเจอกับเรื่องยากๆไหม ก็ ต้องเป็นเช่นนั้น แต่ว่าคุณเอาชนะมันได้ตลอด คุณไม่ใช่คนที่จะมายอมแพ้ให้กับ แค่นี้ นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ไม่ต้องคิดว่ามันยาก มันง่าย คิดไปก่อน หรือ รู้สึกให้ได้ก่อน หรือไปก่อน อะไรก็ได้ มันง่าย มันง่าย ชีวิตฉันมันง่าย ถ้าพูดว่ามันยาก มันก็จะยากถูกไหมคะ ชีวิตคุณน่ะ ง่าย ชีวิตคุณอาจจะเจอเรื่องยาก แต่ สังเกตนะ คนอื่นเจอกับคุณเจออะ ไม่เหมือนกัน คนอื่นเจอไปได้ไหม ไปต่อได้ไหม ไปได้นะ แต่ติดอยู่ตรงนั้นนานไหม นาน แต่เวลาคุณเจอ คุณฟันมัน ติดอยู่ตรงนั้นไม่นาน นะคะ คราวนี้ คุณจะต้องลงมือทำ เสมอ อัศวินดาบ อัศวินเหรียญเนี่ย คนที่ take action ไม่ พูดแต่ไม่ลงมือทำ พูด ด้วยก็ได้แล้วลงมือทำด้วยก็ได้ หรือไม่พูดแต่ลงมือทำก็ได้ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ ไม่ได้หมายความว่าตาเจ็บคอแต่หมายถึงคุณน่ะ ไม่พูดเยอะเสียเวลาเสียพลังงานทำให้เห็นดีกว่า เงินไม่มั่นคงฉันก็จะทำให้มันมั่นคงขึ้นมา เป้าหมายมีไว้พุ่งชน เป้าหมายที่คนอื่นคิดว่าฉันทำไม่ได้ ฉันก็จะทำให้มันได้ ใคร ที่คิดว่ามันยาก ใครที่คิดแทนคุณ คุณจะพิสูจน์ ว่ามันง่าย นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า คุณเท่ากับ ไม่แพ้ไม่ยอมแพ้คุณเท่ากับไปข้างหน้า บุก บ่าฝ่าฟันขวากหนาม พูดถูกด้วย ไม่ผิดเลย ไปข้างหน้าไปยังเป้าหมาย อยากได้อะไร คุณจะทำมัน ไม่รอ ให้คนอื่นมาช่วยด้วย ปิดหนี้เอง เดี๋ยวหาเงินเอง อยากได้อันนี้เดี๋ยวซื้อเอง ไม่ต้องรอ ใช้เงินตัวเอง หามาเอง ยากไหม ก็อาจจะยาก แต่อย่าไปโฟกัสที่มันยากไง คุณจะบอกแบบนี้นะคะ ต่อมาคือว่าก่อนที่จะเป็น คิง คุณเป็นอัศวินมาก่อนถูกไหมคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณจะได้นั่งอยู่บนบัลลังก์โดยการที่ ทำบางอย่างน้อยลง ใช้ความคิดไปทำงาน ใช้เงินไปทำงาน มี passive income เยอะขึ้น active income น้อยลง อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ใดๆจะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ง่ายขึ้น จะควบคุมอารมณ์หรือ มีเหตุมีผล นะคะ อยู่กับชีวิต รู้สึกโอเค จริงๆนะ กับชีวิตที่เป็นอยู่ รู้สึกว่ามัน ไม่ได้ยากอย่างที่คิด รู้สึกว่าใดๆก็คือมีปัญหาก็ต้องจัดการ มีปัญหาก็ต้องเผชิญหน้า เพราะคุณคือคนที่ ถูกเลือกแต่ชอบประโยคเมื่อกี้นะคะ คุณคือคิงถือดาบนะ ใต้สำรับคือ9เหรียญ ไม่ เลือกงาน ไม่ยากจน เอ๊ะ พูดทำไม ไม่ อด ไม่อยาก ไม่ขาดแน่นอน กดกระดิ่ง มีอะไรอีกคะ ทำไมคุณชอบดึงดูดคนที่ทำร้ายคุณนะ โอ้ The World The World แล้ว Queen ถือ ไม้เท้าจ้า กดกระดิ่งได้ไหมเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ความเจ็บปวด ความผิดหวังอะ มันจะอยู่กับคุณไม่นานนะ มันจะบอกว่า เฮ้ย เธอจะไม่เจอความผิดหวังแล้ว อะไรเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะทุกคน แต่กำลังจะบอกว่า มันไม่เจ็บหนักเท่าเดิม มันไม่ได้แย่เท่าเดิม มันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ที่จะมาเป็นแผลกดทับคุณเท่าเดิม คุณถึงคุณจะเจอสามดาบ คุณจะสามารถวางแผนจัดการชีวิตอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้ก็ชอบคำนี้เหมือนกัน หรือ ความมั่งคั่งใกล้ฉัน คุณจะไม่ใช่คนที่พร่องแล้วอะข้างใน วางแผนได้ แล้วก็ แก้ไข เปลี่ยนจากความเจ็บปวดเป็นกลยุทธ์ หรือยุทธวิธีในการใช้ชีวิตในรูปแบบที่มันง่ายขึ้นนะ มันมีอยู่แล้วล่ะค่ะ ความผิดหวัง ความรู้สึกว่าตัวเองบกพร่อง หรือรู้สึกว่าตัวเองเป็นจุดอ่อน หรือรู้สึกไม่ดีในบางเรื่องเนี่ย อาจจะเรื่องความรัก การรักตัวเองก็ยังมีบ้าง หรือการที่ทุ่มเทให้กับใครบางคนแล้วมันไม่ work คนเหล่านั้นหักหลังคุณอะไรแบบเนี้ย มันก็อยู่กับคุณได้ไม่นานหรอก เพราะว่า เช่นถ้าคนคิดไม่ดีกับคุณยังไงมันก็ต้องผุดมาสักวันหนึ่ง เพราะว่าคุณไม่ได้ไปคิดร้ายกับใครอะ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้คิดร้ายกับใคร แต่มีคนที่คิดร้ายกับคุณน่ะ นั่นหมายความว่า เขาไม่ใช่พลังงานเดียวกัน เขาก็ต้องโผล่ หางมันก็จะโผล่ขึ้นมา คราวนี้มันมีไพ่7ดาบกับไพ่2ถ้วย นั่นหมายความว่า7ดาบอะ เอาเป็นเรื่องของคนที่คิดหักหลัง คิดคดทรยศ คิดไม่ดีอิจฉา อย่างนี้ก่อนนะ ที่คุณคิดว่าเขาเป็นเพื่อนอะไรแบบเนี้ย ไอ้คนเนี้ยมันจะอยู่ไม่นานหรอก เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้เขาเข้าใกล้คุณได้นาน ไม่ต้องไปให้คุณค่ามันนะทุกคน สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คนที่คิดไม่ดีเดี๋ยวก็โดนปัด โดนถีบ <laughs> ไปไกลจากคุณ หรืออีกเรื่องหนึ่ง ถ้าคุณคิดผิดที่ผิดทาง คิดแง่ไม่ดี คิดแง่ลบ หรือใจของคุณบางอย่างอะ มันไปในเส้นทางที่ผิด เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะมาบอกเส้นทางที่ถูกอยู่ดี คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ จักรวาล ครูบาอาจารย์ คนที่ปกป้องดูแลทุกคนนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาผลักดันให้คุณอยู่ในเส้นทางอยู่ดี คราวนี้ต่อไปนี้นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณจะเป็น6ไม้เท้ากับ The World นั่นหมายความว่า คุณจะถูกยอมรับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะไหน อย่าไป มองตัวเองต่ำ หรือไม่มีคุณค่าค่ะ คุณจะถูกยอมรับโดยคนอื่นๆ ทำอะไรคุณก็จะแบบไม่ได้ไปโฟกัสที่ผลลัพธ์อะ เฮ้ย มันจะมีคนมา support ไหม เฮ้ย มันจะมีคนมาแบบอุดหนุนฉันไหม หรืออะไรแบบเนี้ย คุณจะไปโฟกัสที่การกระทำ หรือสิ่งที่คุณรู้สึกว่า ก็ฉันมีความสุข ฉันจึงทำแบบนี้ ก็ฉันกำลังส่งคุณค่าบางสิ่งบางอย่างให้กับคนที่มา support ฉัน หรืออะไรประมาณนี้นะคะ คราวนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า คุณจะชนะง่ายขึ้น คุณจะเป็นที่ยอมรับมากขึ้น คุณจะทำในสิ่งที่ไม่ใช่ว่าต้องการให้คนอื่นยอมรับ แต่คุณจะทำสิ่งที่คุณให้ตัวเองยอมรับอะนะคะ สุดท้ายถ้าคุณอยากจะเก่ง อยากจะแกร่ง อยากจะพัฒนาเรื่องอะไร คุณจะสามารถพัฒนาเรื่องนั้นได้อย่างแน่นอน จะเปิดให้ดูจากใต้สำรับ ควีนไม้เท้า The High Priestess Strength และ The Sun นั่นหมายความว่า จิตวิญญาณของคุณทรงพลัง และคุณเก่งมากกว่าที่คุณคิด ตาไม่เห็นไพ่เด็กเลยนะ จะบอกให้ ที่ตาเปิดอะสุดยอดไหม คราวนี้เรามาเปิดคาดไพ่พี่ขังกันนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณมีอะไรอีกคะ ให้ไพ่พี่ขังบอก หมายเลข53รักษา47พลิกแพง88สมาธิ56รอคอย98พระราหู ตาดูก่อนนะ ชึบ70รักสามเศร้าคืออะไร99เฮงเจีย แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอเค ว้าว ความสำเร็จ 34 ทุกคนบอกว่า ไพ่อื่นๆไม่เห็นกดเลย ขออภัยนะคะ คุณระวัง เสียงในหัวคุณ หรือคนอื่นก็ได้นะ ที่เขามาทำให้คุณไขว้เขว หรือตัวของคุณเองอะแต่ตารู้สึกว่ายังไงคุณก็เยียวยาตัวเองได้ คือเมื่อไหร่ที่เจ็บปวดกับคำพูดใครหรือคำพูดของตัวเอง ไพ่บอกว่า เดี๋ยวคุณก็เยียวยากลับมาได้ใหม่ถึงมันจะแบบ มันไม่ได้ดีเท่าเดิมแต่ตาว่ามันดีมากกว่าเดิมเพราะว่าคุณเคยเจ็บแบบนั้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าคุณจะผิดพลาดเรื่องอะไรหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จเรื่องอะไรตาก็รู้สึกว่า ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นกว่าเดิม คราวนี้พอคุณรู้สึกว่าคุณไม่สำเร็จเรื่องอะไรคุณอาจจะพลิกแพลงเกมอะ ได้ดีมากขึ้นแล้วมันก็ คือถ้าอยากจะเปลี่ยน อะไร แล้วยังมีความแบบ ร้อนรนอยู่ เขาเรียกว่าอะไรอะ อัตตามันนำคุณอยู่อะคุณยังวิ่งอยู่อะอาจจะต้องใช้ความนิ่งมาสยบ เพื่อที่คุณจะได้คำตอบของปัญหา คราวนี้ตาเห็นว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างรักสามเศร้า อยู่ บางคนเนี่ย มันอาจจะเป็นสามดาบเมื่อกี้ก็ได้ค่ะ ที่เกิดขึ้นกับคุณความเจ็บปวดอะไรบางอย่างที่คุณไม่ได้พูดหรือยังไม่ยอมรับมันเดี๋ยวคุณจะเยียวยามันได้อยู่ดี คราวนี้ ถ้าคุณรอคอยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเหลือคุณเนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นเสมอ นะคะ หรือถ้าคุณกำลังรออะไรบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ ท่านก็ออกมาบอกว่า ไม่ต้อง คาดหวัง ไม่ต้องรอ ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบให้ดีที่สุดก็พอนะคะ ต่อมาก็คือ ใช้ชีวิต ไม่ว่าคุณจะสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จอะ มองเห็นแง่ที่มันดี ดีในชีวิต มองเห็นแง่ที่มันดูแล้วมัน มีความสุข ในชีวิตให้ได้ แค่เนี้ยคุณก็สำเร็จแล้วอะ คือจะสำเร็จเร็ว จะสำเร็จช้า จะยังไม่สำเร็จ อย่างน้อยคุณก็เดินทุกวัน แค่คุณเดินทุกวัน คุณก็ เชียร์ตัวเอง ชมตัวเองได้แล้วนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนเนี่ยดูแลคุ้มครองคุณอยู่แล้ว แต่คุณก็ต้องดูแลคุ้มครองตัวเองไม่ให้ไปรับสิ่งลบๆด้วย บทไพ่แนะนำค่ะสำหรับนี้ หรืออยากจะบอกว่าอะไรสัก2ใบ ก่อนไป Change Imagination เขาบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือพลังงาน ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการเคลื่อนไหว ถ้ามันเจอสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณล้มอ่ะ มันต้องเป็นแบบนั้น มันต้องเป็น movement แบบนั้น เพื่อให้มันเกิด เพื่อให้มันวิวัฒนาการไปเป็นสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นนะคะ มันแค่เกิดขึ้นเพื่อให้คุณได้เปลี่ยนแปลง ความคิด ความรู้สึก การกระทำเท่านั้นนะคะ อีกใบหนึ่งก็คือจินตนาการ ไม่ว่าชีวิตของคุณข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ก่อนที่จะมีเครื่องบิน คนที่สร้างเครื่องบินก็จินตนาการมันในหัวมาก่อน ก่อนที่ นักกีฬาที่ประสบความสำเร็จจะสำเร็จแบบนั้น เขาจินตนาการในหัวเป็นร้อยร้อยรอบมาก่อน เพราะฉะนั้น ให้คุณจินตนาการชีวิตของคุณในทุกๆวัน ว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหน คุณทำอะไรอยู่ คุณเห็นตัวเองทำอะไรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นจิตใจของคุณที่คุณเป็นอยู่ ตอนนี้คุณคิดอะไร คุณรู้สึกอะไร คุณจินตนาการหรือคิดอะไรอยู่ สิ่งนี้ที่คุณทำทุกๆวัน มันคือใบพัดอะ นั่นหมายความว่า มันจะเกิดขึ้นจริงในอนาคต แต่คุณกำลังสร้างมันอยู่ที่ตรงนี้ตอนนี้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ นี่คือคำทำนายที่แม่นที่สุด คำทำนายนี้แม่นที่สุดนะคะ เขาบอกมาแบบนี้ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ